ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในคลิปแนะนำเกมมือถือกันอีกแล้ว ซึ่งเกมมือถือที่ผมจะหยิบมาแนะนำทุกคนในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมมือถือที่มีชื่อว่าเกม Dragon Nest นะครับ เกม Dragon Nest เกมนี้เขาว่าเป็นเวอร์ชั่นมือถือที่ตัวเกมเนี่ยออกมาเหมือนและก็คล้ายกับเวอร์ชัน พี ซี มากที่สุดแล้ว ก็เกม Dragon Nest เนี่ยเผื่อใครไม่รู้จักนะครับ มันเป็นเกมที่เคยมีใน พี ซี มาเมื่อนานมาแล้วนะครับผมเป็นเกมที่ฮิตมากๆในสมัยนั้น แต่ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่เคยได้เล่นเหมือนกันนะครับ อาจจะเคยโหลดเล่นแต่ว่าน่าจะเล่นแป๊บเดียวแล้วก็ไม่ได้เล่นต่อนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันนะครับในเวอร์ชันมือถือว่ามันเหมือนเวอร์ชัน พี ซี ขนาดไหน แต่จะเหมือนไม่เหมือนเนี่ยก็ต้องให้คนที่เล่นเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยมาตอบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู gameplay กันนะ กด login ไปครับ ก็มาเป็นเกมแนว MMORPG นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Dragon Nest ภาคนี้เนี่ยมันจะมีกี่อาชีพให้เราเลือกเล่นเราก็มาอยู่กันที่หน้าการสร้างตัวละครกันนะครับ ก็ถ้าดูจากหน้าสร้างตัวละครก็จะเห็นได้ว่าตัวเกมเนี่ยจะมีให้เลือกประมาณ สี่ อาชีพด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันที่อาชีพแรกกันเลยนะครับ ก็คืออาชีพนักรบ ตัวเกมจะมีการเขียนแนะนำเอาไว้ว่าอาชีพนี้เนี่ยแนะนำสำหรับมือใหม่หรือว่าเหมาะสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่เลยนั่นเองนะ นักรบก็จะเป็นอาชีพที่จะมีพลังโจมตีระยะประชิดสูงนะครับ เน้นการต่อสู้ในแนวหน้าเสมอมีพละกำลังแล้วก็มีความอดทนนะ สามารถดูค่า status ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเห็นว่าค่า status พลังแล้วก็ค่าพลังกายเนี่ยสูงมากๆ รองลงมาก็จะเป็นความว่องไวแล้วก็ปัญญานะครับ ก็เป็นอาชีพที่จะเน้นค่าพลังเน้นบูนั่นแหละครับ แล้วก็ตรงนี้เราจะสามารถปรับเปลี่ยนหน้าตาตัวละครได้ด้วยนะครับ เช่นทรงผมรูปร่างใบหน้า สีผมอะไรต่างๆ พวกนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูอาชีพที่สองกันเลยดีกว่านะครับ อาชีพที่สองก็จะเป็นอาชีพนักบวชนะครับ เป็นอาชีพที่เขาจะแนะนำสำหรับผู้เล่นระดับสูงนะ ก็ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งมาเริ่มเล่นเกมในครั้งแรกเนี่ย เราอาจจะต้องไปเล่นอาชีพนักรบให้เข้าใจระบบเกมก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเริ่มเล่นอาชีพที่สองเป็นอาชีพนักบวช ถ้าเราต้องการอาชีพที่มันเล่นยากขึ้นมาหน่อยนะสำหรับอาชีพนักบวชเนี่ยก็จะมีค่าพลังป้องกันสูงนะครับ ใช้เวทมนต์ในการรักษาเพื่อนร่วมทีมได้ มี skill ในการสนับสนุนมากมาย รับมือได้กับทุกสถานการณ์นะครับ ส่วนกราฟค่าพลังเนี่ยก็จะเด่นทางด้านพลังกายนะครับ เกือบเต็มหลอด รองลงมาก็จะเป็นพลัง รองลงมาก็จะเป็นปัญญา และสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นความว่องไว ส่วนถ้าใครที่ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้แล้วก็สนใจอยากดาวน์โหลดเล่นเกมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีในการดาวน์โหลดเกมกันเลยนะ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็ให้ทุกคนทำการกดมาที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็ลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุด และเราก็จะเด้งมาที่หน้านี้ให้เราทำการกดไปที่คำว่าดาวน์โหลด for Android ได้เลยหลังจากเรากดดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เราก็จะได้รับมาเป็นตัวไฟล์ เอ พี เค เราทำการกดติดตั้งไฟล์ เอ พี เค เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้รับมาเป็นตัวแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game อันนี้นะครับ พอเราได้ตัวแอปมาแล้วเนี่ย ก็ให้เราทำการเปิดขึ้นมา หลังจากเปิดขึ้นมาแล้วก็ให้เราไปที่ช่องค้นหานะครับ พิมพ์ชื่อเกมกดค้นหาเราก็จะเจอกับตัวเกม ให้เรากดเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อย ทีนี้ต่อไปผมก็จะมาแนะนำวิธีในการล็อกอินแบบง่ายๆ โดยการใช้เพียงแค่ Gmail อันเดียวนะ พอเราเด้งมาที่หน้าเข้าสู่ระบบหน้านี้ ให้เรามองมาที่มุมล่างนะครับคำว่าเข้าสู่ระบบลงทะเบียนด้วยอีเมล กดเข้าไปทีหนึ่งเราก็จะเด้งมาที่หน้าเข้าสู่ระบบหน้านี้ ด้านบนก็ให้เราทำการกรอก Gmail ที่เราต้องการจะใช้ล็อกอินไปได้เลย หลังจากกรอกเสร็จแล้วก็ให้เรามาที่ช่องรหัสกดคำว่ารับรหัสแล้วมันก็จะมีโค้ดเนี่ยส่งไปที่อีเมลด้านบนที่เรากรอกให้เรานำโค้ดตรงนั้นมาใส่ที่ช่องกรอกรหัสตรงนี้ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย ก็จะเห็นได้ว่าขั้นตอนการล็อกอินเนี่ยมันง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ มาดูกันที่อาชีพต่อไปกันบ้างนะครับผมก็จะเป็นนักเวทนะ นักเวทเนี่ยก็จะแนะนำสำหรับผู้เล่นระดับกลางนะครับ ก็คือเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีความยากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะ เป็นตัวละครระดับกลางๆ ที่เราเนี่ยอาจจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับความสามารถตัวละครสักหน่อยก็จะสามารถมาทำการเริ่มเล่นได้นะครับนักเวทเนี่ยก็จะมีเวทมนต์ที่ทรงพลังนะครับ โจมตีศัตรูได้หลากหลายนะ น่าจะเป็นตัวละครที่เน้นทำ damage เอ โอ อี แต่มันก็จะมีข้อเสียตรงที่พลังป้องกันต่ำนะครับ หากถูกล้อมเนี่ยก็จะตกอยู่ในอันตรายได้ง่ายมาก ทีนี้เรามาดูค่า status หรือว่ากราฟพลังกันนะครับ ก็จะมีค่าพลังอยู่ที่กลางๆนะ ความว่องไวก็เกือบเกือบเต็มหลอดนะครับ ขาด สาม หน่วย ปัญญาเนี่ยเกือบเต็มหลอดนะครับ ขาดหน่วยเดียวนะ ส่วนพลังกายก็จะน้อยที่สุดเลย และมาดูกันที่อาชีพสุดท้ายกันนะครับ นั่นก็คือนักธนูเป็นหนึ่งอาชีพที่ตัวเกมเนี่ยเขาเขียนแนะนำเอาไว้ว่าเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็นักธนูเนี่ยจะเน้นการโจมตีจากระยะไกลอยู่แถวหลังนะครับ เคลื่อนที่โจมตีศัตรูนะครับผมแล้วก็มี skill ในการโจมตีศัตรูที่หลากหลายทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเข้าใกล้ได้ง่าย ๆ นั่นเองนะ ส่วนกราฟนะครับพลังก็อยู่กลางๆนะครับ ความว่องไวเนี่ยก็อยู่ที่สูงมากๆนะ ปัญญากับพลังกายก็อยู่ที่ระดับกลางๆ เป็นกราฟที่ค่อนข้างสมดุลมากๆเลยนะครับ อยู่กลางถึง สาม ค่า แล้วก็มีค่าว่องไวที่เด่นที่สุด ก็แน่นอนว่าผมเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ผมก็ต้องเลือกอาชีพที่ตัวเกมเนี่ยเขาแนะนำว่าเหมาะสำหรับมือใหม่ นั่นก็คือนักธนูหรือไม่ก็นักรบ เพราะฉะนั้นผมก็จะขอเลือกเป็นนักธนูแล้วกันนะครับ ชอบยิงไกลมากกว่าไม่ชอบเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปเสี่ยงโดน damage นะ และตัวละครที่ทางเกมสร้างให้ผมก็คิดว่ามันสวยงามดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวขอปรับแต่งใบหน้าสักหน่อยแล้วกัน เออเอาตาโตแบบนี้แล้วกันนะครับ ชื่อก็ขอสุ่มนะ แล้วก็กดสร้างตัวละครได้เลย เข้ามาก็มี cutscene ให้เราดูกันด้วยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดู cutscene กันสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับ เปิดมาก็มีอะไรเนี่ยนึกว่าสาวน้อยหมวกแดงนะครับ ไม่ใช่นะ มีคนนะครับผมโดน monster ไล่ล่านะครับ อันนี้เป็นพี่สาวกับน้องสาวมือกำลังจะแตะกันแล้ว แล้วก็เสร็จ monster จับพี่สาวไปนะครับผมแล้ว monster ลากพี่สาวไปไหน แล้วน้องสาวทำอะไรไม่ได้นะครับ โดนตัวอะไรก็ไม่รู้ล้อมนะ และเรามาแล้วนะครับผมเดินมาจากไหนไม่รู้นะครับ เห็นเด็กน้อยกำลังจะโดน monster ฟาดนะ เราก็ต้องเข้ามาช่วยอ่ะตรงนี้เขาก็แนะนำว่าเราควรที่จะบังคับยังไงนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอไปทำการตั้งค่าปุ่มก่อนแล้วกันนะอ่ะตอนนี้ผมก็ตั้งค่าปุ่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวเกมกำลังสอนเราเล่นนะนี่มี skill สองเซตนะครับ ส่วนนี้น่าจะเป็น ulti ป่ะ โอ้ ulti นะครับผมกระโดดไปกลางดงมอนเลยนะแต่ว่าตรงคำอธิบายเนี่ยเขาเขียนว่าเป็นตัวละครที่เน้นโจมตีระยะไกลนะครับอันนี้ก็อีกหนึ่ง skill นะครับที่กระโดดเข้าไปเตะนะ ยิงไปครับผม monster stun ไปแล้วอันนี้อะไรเดี๋ยวเรามาลองกดให้ครบทุกท่ากันเลยดีกว่านะครับ โอ้อันนี้มีรวบมอนด้วยนะ แล้วเกมนี้เราก็สามารถเตะมอนได้ด้วยนะครับเวลาที่มอนมันล้มอยู่ก็เตะแบบนี้นะครับอ่า สาวน้อยเรามาช่วยแล้วอ้าวโดนพลังอะไรไม่รู้นะครับหลับไปอีกแล้วทีนี้หน้าที่ของเราต่อไปก็น่าจะต้องไปทำการช่วยพี่สาวของเขานะครับที่โดนตัวอะไรก็ไม่รู้จับไปนะเนื้อเรื่องของเกมก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับอย่าเชื่อผมมากนะเพราะผมก็เดาเอาเหมือนกันเหมือนว่าเราจะได้เจอกับบอสแล้วนะครับดูบอสตัวอย่างใหญ่เลยนะแล้วทหารหรือว่าชาวบ้านก็ไม่รู้นะครับผมโดนหวดหายไปแล้วนะครับทีนี้ก็ถึงเวลาตัวเอกของเราจะมาโซโล่บอสแล้วนั่นเองนะก่อนหนึ่งก็เตะก่อนเลยแล้วกันนะครับ เอ้ยมิโนทอร์ใจเย็นครับผมแล้วก็ยิงไปไม่รู้โดนไหมนะอันนี้เราน่าจะตั้งไม่ได้ตั้งล็อกเป้าไว้นะครับเอาแล้วมอนกอดแตกมันนี้ก็โดนเตะเอาเตะปิดงานครับผมนักธนูที่เน้นการเตะมากกว่าเรียบร้อยบอสก็เสร็จแล้วนะครับแต่เหมือนว่าจะยังไม่จบนะมีตัวร้ายที่ร้ายกว่านั้นโผล่เข้ามานะครับเจ้าหมอนี่เนี่ยน่าจะเป็นคนบัญชาการนะครับแต่เราน่าจะไม่ได้สู้หรอกนะเขาน่าจะพาวาร์ปแล้วก็หนีไปแล้วก็ส่งอะไรมาแทนเนี่ยออกเหรอ แล้วยังไงเจอลูกเตะของเราไปสักหน่อยละกันนี่แน่ขนาดมิโนทอร์ยังไม่รอดจากเราแล้วออกจะเอาอะไรมาเหลือล่ะแต่รู้สึกว่าออกมันจะเลือดเยอะกว่ามิโนทอร์นะครับผมมันมีเลือดตั้งสี่หลอดนะ แต่ไม่ต้องห่วงลูกเตะ cooldown เรามาแล้วเตะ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 ไปครับผมเตะเตะไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่นะตัวนี้ ยิงไป
막아보시죠.
นี่แน่มันมันกาดหรือเปล่ามันไม่ได้กาดนี่หว่าแต่เรายังตีเบาอยู่นะและตรงนี้โดนมาหนึ่ง combo นะครับล่วงไปนะ ยืนแรกเลยละกันนักธนูที่เขาว่าต้องอยู่ระยะไกลมันไม่ใช่กับผมนะครับเลือดเหลือสองหลอดแล้วกระทืบได้ด้วยนี่แน่กระทืบไปครับผม เอาล่ะตายด้วยลูกเตะของเราซะเรียบร้อยกระเด็นกระดอนไปเลย ก็สำหรับคลิปในการมาแนะนำเกมมือถือคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ